สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครูต้านะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับเขาในรถเลยครับ ผู้เรียนวันนี้ก็เป็นผู้ชายนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้รับสอนเฉพาะคนสวยนะครับผมก็สอนหมดเลยครับใครที่สนใจจะเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมถึงต้องมาเรียนขับรถนะครับ ออกหมายป้ายแดงนะครับ เผื่อโชคดีดูป้ายทะเบียนนะครับ ครับแนะนำไว้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ จากบ้านอะไรครับ
บ้านโนนแดงสี่แยกสี่แยกสปอย
บ้านโนนแดงสี่แยกส้มปล่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นฐานสาเหตุที่มาเรียนขับรถเพราะว่าอะไรครับ
ครับ อยากขับรถเป็นอยากขับรถให้คล่องขึ้น
อ๋อออกจากโชว์รูมขี่ไปเองเลยเหรอครับขี่กลับบ้านเอง
เอ่อออกจากโชว์รูมเอาเอารถมาจอดที่โรงเรียน
ใครขับกลับโชว์รูม
โชว์รูมเขาเขาเซลเขามาส่งที่โรงเรียนแล้วผมก็กลับขับกลับมาบ้าน
อ๋อ เราก็ลองก็ลองขี่ดูแล้ว
ที่ ครับ
แล้วแล้วปัญหามันมีอะไรบ้างครับที่เราลองดูแล้ว
ก็คือกะวงเลี้ยวไม่ค่อยได้และเข้าเกียร์ลำบาก
กะวงเดียวไม่ค่อยได้เข้าเกียร์ลำบาก
แล้วก็เข้าเกียร์ผิด
โอเคเดี๋ยวเราจะจบปัญหาเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จากจากจากที่ถ่ายไว้กับอีกกี่นาทีต่อไปนี้นะครับ เราจะดูว่าพื้นฐานเป็นยังไงบ้างทั้งลงจากรถนะครับแล้วก็ดูอยู่ข้างนอกเราก็จะเห็นไปพร้อมกันแต่ตอนนี้ผมจะเข้าไปนั่งสังเกตการณ์ก่อนนะครับเพื่อว่าผิดตรงไหนก็จะได้แนะนำให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซ้อมเกียร์นะครับให้เหยียบคลัตช์แช่ไว้แล้วก็ ซ้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าถอยนะครับ อ่า
ไม่ไป
โอเคพอก่อน ปล่อยเท้าครับ โอเค <laughs> ก็เท่าที่เห็นกันอยู่นะครับเมื่อกี้ดูเหมือนจะดีเนาะแต่มันจะมีอาการตรงนี้ติดไปที่ถนนใหญ่ด้วยเพราะว่าเพราะว่าจังหวะที่เราเข้าเราเอาจังหวะของคนขับเป็นแล้วมาใช้งานเราไม่มีการว่างเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นการลากยาวนั่นหมายถึงคนที่เขาประสบการณ์เก่งแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำนะครับเอาเหยียบคลัตช์ลงไป เข้าเกียร์หนึ่งโยกซ้ายขึ้นบน โอเคแล้วก็เข้าเกียร์ว่างลงข้างล่าง โอเคเข้าเกียร์สองโยกซ้ายลงล่างต้องทำแบบนี้จนกว่าจะชินเด้ออ่ะขึ้นเกียร์ว่าง
อืม
ทั้งเมื่อกี้ที่ตัวเองทำเนี่ยคือมันเป็นคนเก่งแล้วไงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะ
ครับ
ถ้าเกียร์สามนะครับรถมันเกียร์เป็นเกียร์ว่างอยู่แล้วเราผลักขึ้นเลยไม่ต้องโยก โอเคเราดึงลงเบาๆเป็นเกียร์ว่าง
อืม
เกียร์สี่ก็ลงข้างล่าง
อืม
แล้วก็กลางเป็นว่าง ห้าผลักเข้าหาตัวเอง ดึงขึ้นบน
อืม
เห็นไหม
ครับ
อ่ะมันต้องเป็น step แล้วก็เกียร์ว่าง เกียร์ถอยผลักเข้าหาตัวเองลงข้างล่าง มันก็จะเป๊ะของมันเลยอ่าเอาขึ้นเป็นเกียร์ว่าง
อืม
ทีนี้ไม่ต้องดูแล้วบัดนี้ตาไปดูข้างหน้านะครับเหมือนเรามือนึงจับพวงมาลัยเหมือนเราขับจริงนะครับ
อ่าฮะ
เอามือจับพวงมาลัยฝั่งขวาไว้ โอเคเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งครับ เข้าเกียร์ว่าง เข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์ว่าง เข้าเกียร์สาม เข้าเกียร์ว่าง เข้าเกียร์สอง เข้าเกียร์ว่าง เข้าเกียร์สอง โอเค เข้าเกียร์ว่าง ถ้าทำแบบนี้ได้บนถนนใหญ่มันก็จะแม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจากการขับจริงได้ป่ะเนี่ยอ่า เข้าเกียร์หนึ่งครับ ออกตัวครับ เอาหยุดข้างหน้ากรวยสีแดงที่หนึ่ง เอามือจับพวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องหลบนะครับ ก็จอดตรงๆก่อนถึง โอเค เข้าเกียร์ว่างครับ การออกตัวให้ยกคลัตช์เบาๆก่อน เพื่อเรียนรู้คลัตช์ของมันก่อนนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ปลดเบรกมือนะครับ เมื่อกี้ออกตัวไปมันจะดังตี๊ดตี๊ดตัดตัดนะครับ เอา เอากดลงครับ โอเค บางคนปลดเบรกมือปุ๊บรถไหล มันอยู่ที่แล้วแต่พื้นที่ด้วย ถ้าพื้นที่สูงรถไหลนะครับ ถ้าพื้นที่ทั่วไปอาจจะไหลบ้างหรือไม่ไหลบ้าง มันอยู่ที่การสังเกต เอามาดูการถอยหลังครับ การถอยหลังผมตั้งกรวยไว้เรียบร้อย ระยะขนานซ้ายขวานะครับ พอดีกับตัวรถที่สามารถจะเอาไปสอบใบขับขี่ได้นะครับ เบื้องต้นถ้าเรามองดูทั้งสองข้าง ถอยหลังแล้วมันไม่เฉี่ยวชนแสดงว่ามันถอยหลังได้ แต่ถ้าถอยแล้วตูดมันเบี้ยวเข้าด้านซ้าย เวลาแก้ไขต้องใช้พวงมาลัยด้านขวา
อือฮึ
ถ้าตูดมันเบี้ยวด้านขวา เวลาถอยหลังแก้พวงมาลัยด้านซ้าย มันจะตรงกันข้าม
ครับ
มันจะดูเหมือนสับสนนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการไปทางไหนให้เราหมุนไปทางนั้นได้เลย เหมือนกับเดินหน้า
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเดินหน้าต้องการเลี้ยวซ้ายก็หลบซ้าย
อ่า
ถ้าต้องการไปทางขวาก็ขวาเหมือนกัน เหมือนกัน แต่ว่าแก้ไข
อืม
ก็เหมือนกันเหมือนกัน เอามาดูกันครับ <coughs> เข้าเกียร์ถอยหลัง บางทีอธิบายไปเหมือนจะฟังเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าเรามาดูอ่า
ไม่ง่ายเลยครับ
เรามาดูการขับนะครับ ด้านขวากับด้านซ้ายนะครับ ช่องไฟเท่ากันไหม
เท่ากัน
อ่า เท่ากันก็ลองถอยดูครับ ลองถอยดู
ไปแล้วนะครับ
ครับ ก็ปล่อยคลัตช์เบาๆ เบรกก็ปล่อยออกมา โอเค วิธีการจำจำการยกคลัตช์ของเราไว้ว่าจังหวะไหนรถขยับ มันจะมีที่ที่มันยากกว่านี้นะครับ อันนี้ที่ที่เป็นปกติก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นเทปที่สองนะครับสำหรับจังหวัดศรีสะเกษที่ติดตามชมอยู่ ผมไม่ได้อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เดินทางมาก็ประมาณเกือบสองร้อยโลได้อยู่นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนก็ปรึกษาได้ครับ โทรที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ อันนี้ทฤษฎีเดียวกันกับท่าสอบใบขับขี่ ถ้าเราถอยหลังผ่านจุดนี้ได้ ก็เท่ากับว่าเรารับไปแล้วหนึ่งด่าน เก็บ เก็บไปแล้วหนึ่งด่าน พร้อมเดินหน้าครับ เข้าเกียร์หนึ่ง ทำให้ชินนะครับ เข้าเกียร์ทำให้ชินจังหวะมัน แล้วก็เดินหน้าได้เลยครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ อันนี้เป็นการฝึกทบทวนพื้นฐานแรกๆของเกียร์กระปุกนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรยุ่งยาก ต้องมาขับแบบง่ายๆก่อน สเต็ปพื้นฐานที่ถูกต้องนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปหยุดที่หน้ากลวย คนเรียนก็เป็นคุณครูนะครับสอนอยู่ที่โรงเรียนเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นอ่ะถอยหลังแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามมุมที่เราเห็นมุมกว้างนะครับ ฝั่งไหนกว้างเราหมุนมาทางนั้น วิธีสังเกตนะครับซ้ายมือตัวเองกับขวามือตัวเองนะเวลาหมุนพวงมาลัย อ่า ปล่อยเลยครับ ใช้หมุนให้หมดเลย หมดหรือยังครับพวงมาลัยโอเคช้าๆมันจะค่อยๆเห็นไปทั้งสองข้างดูดูกระจกนะครับอ่ามันจะค่อยๆเห็นแล้วมันจะเห็นเป็นขนานฝั่งไหนเห็นทั้งหมดให้หยุดหยุดแล้วคืนพวงมาลัยนะครับปล่อยไปเรื่อยๆอันนี้เป็นการฝึกเบื้องต้นนะครับฝึกให้ความเข้าใจเรื่องพวงมาลัยนะครับ ถึงจะไปได้นะครับ นี่นะครับเป็นการฝึกแก้มุมนะครับ เดี๋ยวดูว่าถ่ายไปยังไงนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูเป็นเทปเทปที่สองก่อนนะครับ เมื่อกี้เทปแรกไปอยู่ที่บ้านนะครับนี่เทปที่สองผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ถ้าชอบนะครับ ก็โทรเข้ามาที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าผมบ้านอยู่ที่มหาสารคามนะครับมาสอนนอกสถานที่นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็มาสอนถึงประตูหน้าบ้านได้นะครับลองมาปรึกษาดู